Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ ทักทายรอบดึกนะครับ เพราะว่าจะว่างช่วงนี้นะครับ นี่ครับ คัดสวยๆ มาให้นะครับ สี่สายพนัสตราดก๋อยง่อนนะครับ นี่ครับ ตัวผู้นะครับ นี่ครับ กำลังชูคอนะครับ สูงๆ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ขออนุญาตใช้ไฟนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกไก่นะครับ พร้อมเดินทางนี่ครับ ตัวผู้สร้อยเริ่มจะเห็นนะครับ เป็นสีดูนะครับ นี่ครับ สวยๆ ตัวแรกเนี่ยคือตัวเมียนะครับ ขออนุญาตฉายไฟให้ดู นี่ครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ นะครับ หัวสวยนะครับ เกล็ดแข้งสวยนะครับ ขออนุญาตให้ชมตอนกลางคืน สนใจนะครับ เดี๋ยวผมให้รายละเอียดนะครับ ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ติดต่อมาได้ที่นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ไว้ แบบสวยๆ นี่ครับ ตัวผู้ สี่สายนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ